ทุกคนเห็นสัตว์ตัวอ้วนขนพองนั่นไหมครับ ที่น้องดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นแหละ อย่างที่เห็นเลยนอกจากน้องแมวพาริโคแล้วเนี่ยผมยังมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อยู่ในห้องของเราอีกด้วยนะ นั่นก็คือน้องนกดาวนี่เครกนั่นเอง แล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูรีวิวกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยเนาะผมจะเอาของมาป้ายยาล้วนๆเลย อย่างที่เห็นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับนั่นก็คือนกดาวนี่เครกนั่นเอง จะเป็นนกน้อยสีขาวขนปุกปุยน่ารักนะครับและจะคอยเดินตามคุณไปทุกที่ ไม่ว่าคุณจะไปไหน คุณจะไปตีมอนตัวอะไร หรือแม้แต่ว่าตอนที่คุณขี่นก secret อยู่เนี่ยก็จะยังมีนกดาวนี่เครกตามติดไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรกันเนาะ นกดาวนี่เครกนะครับจะเป็นนกที่อยู่คู่กับซีรีส์เกม Monster Hunter ของเรานั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นครับ หรือก็คือ Endemic Life ในเกมนะ นกน้อยตัวนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นนกตัวเล็กๆ มีขนปกปุยสีขาวครับ แล้วก็คือน่ารักมากๆ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ น้องอะครับมีขาที่มันดูยาวๆแปลกๆ และก็ไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่ อย่างที่เห็นนะครับทุกคนจะเห็นน้องกำลังแบบว่าดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปเรื่อยๆเลยทั้งๆที่เดิมทีแล้วเนี่ยถ้าน้องอยู่เฉยๆเนี่ยก็น่ารักมากพออยู่แล้วถูกไหมล่ะครับ พวกมันนะครับมักจะถูกพบเห็นว่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเนาะและก็จะอยู่บนหลังของสัตว์ประหลาดต่างๆ ในตาม map นะครับน้องก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูง มีแบบว่าหลายตัวเลยทีเดียวเนาะเท่าที่ผมเห็นในภาค World มานะครับ แต่ในภาคของ Wild เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่แฮะ ท่านใดพบเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็บอกผมด้วยนะ แต่ว่าในที่นี้นะครับสำหรับดาวนี่เค้กเนี่ยเขาจะมีรังที่อยู่ในภาค Wild ด้วยครับ จะมีรังที่แบบว่าคอยให้ของพิเศษกับเราแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่า วิธีการไปถิ่นของนกดาวนี่เครกเนี่ยจะต้องไปทางไหน เดินทางยังไงบ้างเนาะ วิธีเดินทางมารังของน้องนะครับก็ไม่ได้ยากมากเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องอยู่ที่ Grand Hub ก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนเพื่อนว้ามาจะอยู่จุดๆนี้ใช่ไหมครับ เราก็วิ่งเลี้ยวซ้าย ไม่ใช่สิ เลี้ยวขวาผ่านตลอดไปเลยครับ เราสามารถเลี้ยวขวาผ่านตลอดไปได้เลย เมื่อวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบกับทางขึ้นนั่นเองเนาะ ก็ให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปเลย พอปีนขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ให้เลี้ยวขวาปีนขึ้นไปอีกครับ เมื่อปีนขึ้นไปอีกนะครับ เราจะขึ้นไปอยู่ที่จุดสูงสุดของกระดูกนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นเราก็กระโดดข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ แล้วก็ข้ามไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเราก็จะเจอรังของดาวนี่เครกนั่นเอง อย่างที่เห็นเลยนะครับนกดาวนี่เครกเนี่ยก็จะมีคุณแม่ด้วยเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่คุณแม่ไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณแม่นั่นแหละ แล้วก็จะอยู่กับลูกๆน้อยหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมก็เลยพาดาวนี่เครกที่เราได้ซื้อ ดี แอล ซี มาใหม่เนี่ย มาฝากซะหน่อยเนาะ จะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตานั่นเอง น่ารักไหมครับ น่ารักมากเลยนะ และนี่ก็คือวิธีการสวมใส่น้องนก Downy Crake นะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยมันคือ pendant เนาะหรือก็คือจี้ห้อยของเรานั่นแหละ ให้เราเข้าไปที่เต็นท์นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ Equipment Appearance ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะต้องเข้าไปเปลี่ยนจี้หรือเปลี่ยนที่ห้อยข้างล่างเนี่ยอยู่ทั้ง สอง อันด้วยกัน คุณจะเปลี่ยนทั้งอาวุธที่ หนึ่ง แล้วก็อาวุธที่ สอง ก็ได้เลยนะ หลังจากนั้นก็เลือกของนก Downy Crake ที่เราชอบได้เลยครับ และคุณก็จะเห็นน้องนกน้อยน่ารักเนี่ยโผล่เข้ามาวิ่งเล่นกับเราแบบนี้เลย มันดูดีจริงๆนะผมชอบมากเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Downy Crake ถ้าใครเหนื่อยๆจากการล่ามอนนะครับอยากจะหาอะไรน่ารักๆเข้าไปในตัวเกมนะครับผมก็แนะนำนะ ท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ทางช่องทาง Steam ได้เลยในราคา สี่สิบสอง บาทเท่านั้นเอง ในคลิปนี้นะครับผมต้องฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หวังว่าจะป้ายยาสำเร็จนะ